อีกแล้วหรือ เอ่อกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายทุกท่านนะครับอยู่กับผมBossggAFK All Content Everything ซึ่งวันนี้ไม่บอกตัวย่อแล้วเริ่ม เริ่มอารมณ์ร้อนอีกครั้งแล้ว เดี๋ยวอารมณ์มันพาไป ไม่ใช่อารมณ์งั้นแม่คิดกันเร็วจริงจริงไอ้พวกนี้นี่ อ่ะหลังจากอ่านคลิปเอ่มณเวลาวันที่สามสิบเดือนกันยาคือวันสุดท้ายนั่นเอง <coughs> ซึ่งเขาบอกตอนสิบเอ็ดโมงซึ่งผมอยู่อะไรสิบเอ็ดโมงอยู่อะไรโรงเรียนเออ ทักมาไม่ตรงเวลาจริงๆอ่ะเราข้ามเรื่องข้ามตรงเวลาแล้วกันเนาะ คือข้า คือผมไม่ได้รู้คือผมรู้ด้วยตนเองนั่นแหละเนาะ คือ คือผมก็ไม่ได้เห็นว่าเขาคนเนี้ยคือคนใส่แบงค์มาบอก เพิ่งเห็น แต่ผมเห็นก่อนไงเออไม่เป็นไรอืม เพราะว่า เออผมกดไปที่คลิปไอช่องคุณสายฟ้าBankช่องสำรองใช่ไหมนั่นแหละนั่นเป็นคลิปคนอื่นไงตอนแรกผมก็นึกว่าเออเป็นช่องเก่ามันน่าจะบั๊กอยู่ มันยังไม่เปลี่ยนอะไรพวกนี้ไงแต่ ช่วงนี้มันร่วงบ่อยจังวะ เราเข้าใจว่าผมอยู่ในสภาพโคตรรีบ ต้องรีบถ่ายสักหน่อยนั่นเองอ่า เฮ้ยมันเหนื่อย เนี่ยรู้ไหมเนี่ยอีแฮกเกอร์เนี่ย you know มีเอ่อเวเล่ เอ่อไม่ได้เตรียมสคริปต์มาด้วยเดี๋ยววะ ชอบพูดสดไงเอ้ยสดไง นี่คือสาเหตุที่ไม่ยอมเอาสคริปต์มา อ่าโอเค คือ <coughs> สายฟ้าแบงค์เนี่ยจะรู้เขาจะมีหลายช่องอยู่ช่องสำรองเยอะเยอะจริงๆนะเนี่ย มันเองว่าอ่ะ ตอนแรกไอช่องที่สองเนี่ยมันเป็นช่องอะไรสายฟ้าBankเป็นภาษาอังกฤษอะโบโบอันนี้เหรออ่า นี่แหละครับ โดนแฮกอีกแล้ว ครับ I want to know hacker why why you hack my channel friends you know I want เดี๋ยวต้องฟังแบบ คือผมได้พูดว่าไอ้แฮกเกอร์ อยากรู้จริงแฮกเพื่อช่องทำไม อะไรพวกนี้นั่นเอง มันแฮกอีกแล้วเออน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ เอ่อ คือเริ่มขี้เกียจมาแบบ มันทำคลิปแบบนี้แล้วอ่ะอ่ะมันก็เป็นคลิปเดิมที่ตอนแรกที่ผมบอกไปนั่นแหละเนาะ แล้วเหมือนไอ้แฮกเกอร์คนนี้ มันเหมือนมันเหมือนคนก่อนหรือไม่รู้คือเขาตอบด้วยเว้ย คือเขาพิมพ์คอมเมนต์ว่า hello มันเป็น hello hello เงี้ย มันไม่ใช่ hello อะไรเงี้ยนั่นเองวะ แปลว่าสวัสดีแล้วสายฟ้าBankเหมือนจะพิมพ์ผิดนั่นเองจนคนอังกฤษเขางงว่าเขาพูดอะไรกันแน่เนี่ยเขาเขียนว่า bed เขาผมเข้าใจว่าเขาจะเขียนว่า bed นั่นเองเหรอ bed แปลว่าเตียง ก็ห้ามจะเขียนสะกดคำว่า bed bed นะ เตียงนะนี่หมายถึงเตียง B E D bed นั่นเองเหรอส่วน bad ก็ B A D นะ มั้งอะตอนนี้แฮกเกอร์คนนี้เขายังไม่ตอบนั่นเองเหรอแล้วเขาก็ตอบตอบว่า what แล้วก็ question mark สี่ตัวนั่นเองหรือเครื่องหมายงงนั่นเอง คือผมเข้าใจว่าอีกคนนี้มันยังงงอยู่ว่ามันเขาคือคุณสายฝนเขาจะพูดอะไรนั่นเองและคำต่อมาที่คุณสายฝนพิมพ์นั่นคือ hack hacker ภาษาอังกฤษจะอ่านว่า hacker นะไม่ใช่ hacker her เงี้ยเออนั่นแหละเนาะไม่ใช่ hacker นะ ต้องเข้าใจก่อน <coughs> แล้วผมคือไอไอประโยคที่ผม ไอประโยค ไอประโยคที่ผมพิมพ์พิมพ์อังกฤษได้ส่วนตัวคือผมพิมพ์เองนั่นเองเหรอบางครั้งจะชอบใช้ไอเครื่องเปลี่ยนภาษานี่เหรอคือเราพิมพ์ภาษาไทยใช่ไหมอีกแล้วมันจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้อะไรพวกนี้นั่นเองเหรอผมก็บอกว่า he went to say bad นั่นเองแปลว่า เขาคนนั้นอะเออ คนนั้นแหละ <coughs> เขาพยายามจะพูดว่าไม่ถึงผมพิมพ์นะ นี่แปลว่าอะไร เขาคนนั้น หรือผู้ชายคนนั้นก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่ต้องดูดูประโยคด้วย when แปลว่าต้องการอะไรพวกนี้ to ก็ไม่ไม่มีความหมายอ่ะ มันต้องแบบมาดูว่า ไอ้คำเขาเรียกอะไร ไปเคยเรียนภาษาไทยใช่ไหมที่จะมีประธานกริยากรรมอะไรพวกนี้นั่นแหละเนาะ มันก็เหมือนอังกฤษแหละ แต่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ผมก็พิมพ์ไปว่า he went to say bad แปลว่าเขาพยายามจะพูดคำว่า bad เออไม่ดีนะไม่ดี แต่ผมลืมไปว่ามันคือการพิมพ์ผมเลยปล่อยมันไป เอง <coughs> แล้วผมก็บอกต่อว่า please stop hack อีกอ๋อมาคือไอ้คำต่อมาคือผมอ่านไม่ออกไม่ใช่เลยนะ มันไม่ใช่อะไรนะ คือมันคือผมใช้เขียนภาษาไทยเป็นอังกฤษอะไรพวกนี้ แล้วเขียนว่า channel เดี๋ยวเว้นคือผมได้บอกว่าช่วยหยุดแฮกช่องหน่อย แล้วผมก็ถามว่า ผมอยากรู้เหตุผลไง I want to know why you hack this channel นั่นเองวะผมถามไปว่า เออ อยากรู้ว่าทำไมถึงแฮกช่องนี้ เออณตอนนี้ยังไม่ได้คำตอบนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าได้ก็มามา story BossggAFK All Content All Everything กันเองอ่ะผมเชื่อว่ามันก็เหมือนเดิมแหละเนาะ เหมือนเดิมที่ผมว่านี่คือไม่ใช่อะไรนะ แบบ แบบเข้ามาปุ๊บอ่ะกลายเป็นช่องนี้แล้ว อะไรพวกนี้ ผมเลยไม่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 ได้ถามนั่นเองเหรอฮะ เดี๋ยวนะ ปกติพอเลื่อนแล้วมันไปถึงเลื่อนหน้า YouTube มาเนี่ยเลื่อนนี้ใช่ไหมพอเลื่อนเสร็จปุ๊บมันจะมีแบบหน้าสุดเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยหน้าสุดใช่ไหมนั่นแหละ แบบเนี้ยแหละแต่ทำไมมันเยอะขึ้นวะโอ้ แหม อะไรวะเนี่ย คือช่องสำรองผมก็จำไม่ได้แล้วว่าเขาลงคลิปอะไรหรือเปล่า นั่นเองอ่ะอ่า เขาไม่ได้ลบ playlist ด้วยนะ โอเค ก็เป็นผมชื่อก็แฮกเกอร์คนเดิมนั่นแหละเนาะ ไม่เปลี่ยนคำอธิบาย เปลี่ยนแค่ชื่อช่อง ตอนนี้เอ่อหน้าปก เขาเรียกอะไรหน้า thumbnail ไม่ใช่ thumbnail นะโคลัน thumbnail น่าไว้เรียกสำหรับใส่คลิปหน้าปกคลิปใช่ไหมนั่นแหละ เขายังไม่เปลี่ยน ซึ่งแฮกเกอร์คนนี้อาจจะเป็นแบบ มือเก่าหรือมือใหม่อะไรก็ได้ แล้วแต่ อารมณ์คนหัวคนนั่นเองเนาะ ตอนนี้ข้อมูลยังไม่มีแน่ชัดนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ สาเหตุโดนแฮกช่องไม่เหรอ เออใช่หรือบอกไปว่า หลังจากที่ผมอัดคลิปเออสายฟ้าBankโดนแฮกช่องเนี่ย แล้วสายฟ้าBankก็โทรมาจนแบบผมคุยกันยาวยาวจนแม่ผมเรียกไปอาบน้ำ ยาวไหมล่ะ โอเคเนาะ มันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เออใช่หรือบอกไปว่า ไอไอไอ ผมขอเรียกสรรพนามว่าช่องนิวละกัน เพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่เป็นช่องสายฟ้าBankนี่ก่อน เขาบอกว่าเบ เบส อืม ผมภาษาอังกฤษเขาว่าเบสมาก ไม่ใช่อะไรนะ คือครั้งทั้งที่เขาพิมพ์ภาษาอังกฤษ แต่เขายังสะกดผิด เออ งงไหม เขาเป็นคนไทย ผมเป็นคนแปลกหนึ่ง คือผมเห็นอังกฤษแบบต้องถูกเป๊ะทุกเวลาอะไรพวกนี้ แต่คนไทยแบบโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปนี่คนอังกฤษพิมพ์แบบอะไรพวกนี้ แบบเพ่งเล็งอย่างสายตาอาฆาตอะไรอย่างนี้ อ่ะแล้วเขาก็มาพิมพ์คำว่า bed ใช่ไหมพิมพ์แปลเตียงนั่นแหละ แล้วผมก็บอกตอบไปเลยว่า you not a ball bank แปลว่าคุณไม่ใช่สายฟ้าแบง อะไรอย่างนี้ you are hacker ก็แปลว่าคุณคือแฮกเกอร์นั่นเองครับ ขณะนี้เอ่อช่องคุณสายฟ้าBankน่าจะกำลังกู้คืนช่องตัวเองอยู่มั้ง คือผมไม่เคยรู้เลยว่า เวลาแจ้ง YouTube ว่าช่องปิดเงี้ยอะไรช่องโดนแฮกเนี่ยทำเยี่ยงไร นั่นเองอ่ะอ่า ถ้าเกิดช่องผมโดนแฮกไม่เป็นไรมีอยู่สองบัญชีอยู่มีสองบัญชี แต่ถ้าเกิดช่อง <coughs> โดนแฮกนี่ผมมีน้ำตาไหลบอกเลย เพราะว่ามันก็บินไปแล้วรอบนึง แล้วไม่อยากทำใหม่ด้วย อืม โอเคนะท่านผู้ชม มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วมันก็จบเพียงนั้นเลยแหละ คือตอนนี้ณเวลาหนึ่งทุ่มเนี่ยคุณสายฟ้าBankเรียนพิเศษอยู่ อาจจะเรียนพิเศษทางออนไลน์แล้วพวกนี้ก็แล้วแต่ อืม เดี๋ยวผมว่า bye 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 เรียนพิเศษแล้วขอเข้าหาเกมก่อนอ่าอะไรพวกนี้ เออ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมสมัยนี้มันเกมเกม อาร์ พี จี นี่มันเยอะจังไง เกมเกมที่ผมเห็นโฆษณามันก็เหมือนกันหมด อืมว่าไหม อันนี้ความคิดเห็นสำหรับคนที่ไม่คนไม่ชอบเล่นเกม อาร์ พี จี นะ แต่มีเกมหนึ่งที่แบบก็เล่นได้นี่นานพอสมควร โอเค เดี๋ยวจะบอกคำที่แบบเอ่อถ้าเกิดไอ้แฮกเกอร์มันดูคลิปนี้อยู่นะ <coughs> แบบขอเตรียมสคริปต์ก่อน อย่าพูดเพียบเปิดข้างนั้นอีก It I know that you hacker me again all my friend I will have a scare you forever แปลว่าถ้าถ้าฉันเอาเป็นภาษาผมแล้วกัน ถ้าผมรู้ว่า นายนั้นแฮกช่อง ผมหรือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ คอนใหม่ถ้าผมรู้ว่านายนั้นแฮกช่องฉันหรือ ไอแฮกช่องฉันอีก อันนี้พูดกล่าวไว้ก่อน หรือเพื่อฉัน ฉันจะทำให้นายกลัว ฉันมีแต่ความกลัวไปตลอดกาลเลยพวกนี้ ไอ้คำว่ามีผมเติมเอง
เฮ้ยเฟิร์นหนีไม่ได้นะ
เออ ถึงไหนแล้วนะ โอเค ซึ่ง ก็ช่วยฝากมันบอกมันหน่อยว่า ถ้าใครพูดกับมันได้นะ ฝากมันบอกหน่อยว่า เออ เบื่อ เบื่อที่ต้องมาเจอแบบ ต้องมาแบบ อืม ต้องแบบมันประจานอย่างเงี้ย เออ ไม่ใช่แบบเขาไม่ใช่อย่างที่ท่านผู้ชมบางคนคิดอยู่นะ คือต้องเข้าใจก่อนว่าผมนั้น เวลาทำบ่อยๆมันรู้สึกเบื่อนั่นแหละ แต่เพื่อพ่อเผื่อ ก็จะช่วย นั่นเอง อืม เออเพราะฉะนั้น เออ ใช่ลืมบอกไปว่าผมโพสใน Facebook ไปว่า เออเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ย้ำตามเดิมคือไปหาโพสเอาเองนั่นเองอ๋อใน Facebook ส่วนตัว BossggAFK นะ BossggAFK อ่ะโทษละ ภาษาไทยนะบอกก่อน เดี๋ยวใครมีภาษากินงงอีก อ้าวกินไงตรงนี้ เฮ้ย ดีนะที่เพื่อนผมมันทำให้ผมปีแตกก่อน ไม่นั้นอารมณ์ผมมันก็แบบเศร้าๆนิดนึง ไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยว โอเค ถ้าใครยังจำก็ได้ ถ้าเกิด channel YouTube ปินจะทำอย่างไรเป็นอย่างแรก แฮชแท็กสายฟ้าแบงค์โดนแฮกช่องอะไรแบบนี้ คือยังไงวะ คือกดไลค์ กดไลค์นี่แบบส่งเสริมให้โพสต์นี่มันขึ้นขึ้นไวๆใช่ไหม อันนี้ไม่ get อะ เหมือน YouTube มั้ง ข้อลอง ข้อลอง ยาพาราสอีกอีกสามแผงแน่เลยวันนี้ โอเค แก้ใหม่แบบ ผมเขียนว่าขอร้องยูแฮกยูแฮกช่องช่องเพื่อชาติ อะไรเงี้ยแฮชแท็กคนเดิมที่แฮกช่อง แล้วผมก็ลงรูปที่แบบเอ่อไอ้รูปนิวที่ผมเคยว่านั่นแหละเนาะ นี่นี่ตรงให้เห็นโพสต์สุดเว้ย ให้รู้ว่าเราเก่งอังกฤษฮ่านี่ยังมีอารมณ์ตลกเลยนะเนี่ย อืม แป๊บหนึ่งนะ อ่า ปึ๊บ please stop hacking my friends คือ friend ตัวนี้มันมี S ด้วยก็เลย S ที่มัน apostrophe S อะนั่นแหละ เข้าใจนะใครเรียนอังกฤษจะรู้ว่า apostrophe S คืออะไร พอนะ ไม่ไหวแล้ว โอเค ไม่มีอะไรนะ ก็คง คงจะไม่มีอะไรแล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายหนังด้วย แย่ชะมัด โอเค ไม่เป็นไร ตอนนี้ ก็จะทำ จะทำ เอ่อเขาเรียกอะไร จะทำคลิปอื่นก็ไม่ได้ จะทำ จะทำหนังก็ ก็ไม่เชิง มันคือปีนี้เป็นปีที่ผมโมโหที่สุดแล้วล่ะ อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันแบบ อืม มันเป็นปีที่ทุกคนนั้นโศกเศร้ากันมากที่สุด เออ แต่ตอนนี้มันก็มีอะไรเพิ่มมาอีกแล้ว อืม แล้วแต่ว่าอีกอีกคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ทำได้นะ แต่ว่า คือไอ้คนเนี้ยจะผิดพรบคอมพิวเตอร์แน่นอน ผมทำไมผมกล้าพูด เพราะว่าผมดูข้อมูลแล้ว อืม มันเป็นอารมณ์เหมือนไลน์กลุ่มอ่ะ เขาเรียกกลุ่มกลุ่มดีกว่า โอเคเนาะก็เพียงเท่านี้แล้วกัน เพราะฉะนั้น ไปละ บ๊ายบาย ผมจะได้ไปพักแล้ว